สวัสดีครับพี่น้องมาใส่ลานสตาร์ทของ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นลานดึงเบาครับ แบบใส่ยากนะครับตัวนี้นะครับผมรื้อออกมาแล้วครับ มือดำหมดเลย <laughs> มีแต่คราบน้ำมันนะครับของ สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ตัวนี้มันใส่ยากนะครับ อันนี้สายขาด สายขาดเขาจะเปลี่ยนสายใหม่ก็เลยมาใส่สาย มันยาวนะครับ สายยาว อันนี้เขาจะเปลี่ยนออก มาใส่ด้วยกันครับว่ามันใส่ยากใส่ง่าย ถ้าเราใส่แบบแบบธรรมดามันใส่ยากครับ อันนี้เอาสายเข้านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแผ่นเหล็กปิดนะครับ เอาสายเข้าก่อนนะครับ เอาสายเข้าก่อน ก่อนจะเปลี่ยนสายต้องรื้อนะครับรื้อออกมา จะเอาสายเข้าตรงนี้ ทีนี้ก็มาปิดฝาเข้าแผ่นเหล็กแล้วก็ตัวนี้นะครับ เอามาเข้าล็อกกด แต่ว่าบางตัวมันจะแข็งมากครับ อย่างตัวนี้ก็แข็งมากนะครับ เอาเข้าไม่ได้ครับ ที่จะเอามือมาปั่นเข้าไม่ได้เลยนะครับ เรามาทำวิธีแก้ไขครับ ให้มันเข้าได้นะครับทำแบบบ้านๆเราครับนี่ข้างล่างเป็นลานอ่อนนะครับ จะเป็นลานใหญ่ข้างบน ปกติถ้าซื้อมาใหม่เขาจะรัดรัดรัดให้แน่นแล้วก็เอาเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดเชือกออก แต่อันนี้มันเราเอาออกแล้วครับ ต้องเอาเข้า แต่ว่าตัวลานเล็กมันก็หลุดนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวลานเล็กมันใส่ง่ายครับ ใส่ไม่ยากอันนี้มันใส่ง่ายหน่อยครับมันเป็นลานสองชั้นนะครับ ถ้าเป็นลานดึงหนักมันจะมีลานเดียว เล่นกับลานมือดำนะครับ น้ำมันเครื่อง ปิดปีเลย โอเคครับ ตัวลานอ่อนมันใส่ง่ายนะครับ มันใส่ไม่ยาก กดไปตรงไหนก็ได้ กดแต่งล้อนะครับ เผื่อว่ามันจะลงพอดีให้มันลงล็อกกับตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาใส่ตัวนี้ครับ อันนี้ใส่เชือกแล้ว มันขาด ถ้าขาดแล้วยากนะครับตัวนี้ ใส่ลงไป ถ้าจะกดใส่ คงไม่ได้หรอกครับ ต้องมาใส่ตัวนี้ผม นะครับ ก็ ตีตะปูรอสองตัวนะครับ มันมันใส่อย่างนี้มันจะง่ายกว่าครับ นะครับ เอาขอลงตะปู ตัวนี้นะครับขอข้างในล็อก แต่ต้องเอาคีมล็อกครับมาจับจับครึ่งเดียวนะครับ เผื่อว่าจะเอาอะไรรัด เผื่อว่าเราจะเอาอะไรมารัดถ้ามีลวดก็ อีกคนก็เอาลวดนะครับแต่ผมจะใช้ เส้น ยางรัดตัวนี้นะครับมันจะ โอเคไหมจะลองดูนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองดู มันจะใส่กันได้ไหมนะครับ ทีนี้มาเอา คีมล็อกจับนะครับเวลาเราเอาคีมล็อกจับนะครับเรา จับครึ่งเดียวนะครับ จับครึ่งเดียว นะครับอย่างนี้ ทำไมจับครึ่งเดียวเพราะว่า เผื่อให้เอาสายตัวนี้มามารัดคอตัวนี้ ถ้าคีมมัน จับหมดมันจะไม่มีที่รัด นะครับ ต้องมารัดคอตรงนี้ ตัวนี้ก็ต้อง เอาเข้ารอครับ ทำคนเดียวนะครับ ถ้าสองคนก็จะดีช่วยกัน มันแข็งครับแข็งมาก อันนี้ทำเป็นตัวล็อกเดี๋ยวก็เอาอันนี้เข้าก่อนครับ ให้มันแน่นนะครับ ขอตัวนี้ลงใส่ตะปู ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็หมุนเข้าครับ ตะปูสองตัวนะครับ ถ้าตัวเดียวมันจะไม่มีตัวล็อกดันให้ ครับ สองตัวอย่างนี้ อันนี้มันไกลหน่อยครับเดี๋ยวถอดตะปูตัวนี้ก่อน ต้องเอาเข้าอีกนิดหน่อยนะครับ ครับใส่ล็อกลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวียนครับเวียนไปตามรอบของมันนะครับ ขึ้นเหยียบก่อนครับมันหนักเดี๋ยวมันจะ ไม้มันจะหมุนตามมัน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 แข็ง แข็งจริงๆครับตัวนี้ เวียนนะครับ อืม อาศัยไขควงคัดช่วยครับ นี่ครับ อันนี้เอาลงไปก่อน ต้องเหยียบนะครับ หนักจริงๆนะครับ มันจะจะเข้าได้ไหม นะครับประมาณประมาณก่อนนะครับประมาณตัวนี้ ได้ครับได้แล้วโอเคครับ ตัวนี้ก็มาล็อกเลยนะครับล็อกเข้าไปเลยล็อกเข้าไปเลย เพราะว่า ยางตัวนี้มันก็แน่นนะครับ นี่อย่างนี้ ล็อกเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้ายังคิดว่าไม่พอนะครับก็ ก็เข้าอีกนะครับ ก็เข้าอีกก็ได้ครับ ถ้ายังไม่พอนะครับ นี่ครับเข้าไปอย่างนี้เลย ครับกดเข้าอันนี้เอาให้มันลงล็อกนะครับแล้วก็ถ้าว่ามันจะเข้าพอดีนะครับเชือกรัดก็วางๆครับ เอาหลุดแล้ว นะครับ ก็เอามือกดกด อย่าให้มันหลุดครับตัวล็อก แล้วก็หมุน นะครับปล่อยให้มันไปตามเรื่องของมันนะครับ จะได้ไหม ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะหลุดแล้ว อีกนิดเดียวก็จะหลุดครับเกือบจะหลุดถ้าหลุดก็ทำใหม่นะครับ อันนี้เอาเข้าไปมันจะมีล็อกอยู่นะครับ ล็อกตรงนี้ เอาตัวขอเข้าไปครับ ตัวขอเข้าไป นี่ครับได้แล้วครับ แล้วก็กดกดเลยครับ เอามือกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ กดให้แน่นๆนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ตัวนี้มันก็ไปขี่บาตัวนี้ ก็อาศัยคิม ก็อาศัยค้อนนะครับกระแทก ไป ทำช้าๆครับ นี่ครับ ถ้าลำพังเราจะขดด้วยมือมันไม่เข้านะครับไม่เข้า ครับโอเคเลยนะครับเราทำอย่างนี้มันมันเข้าง่ายกว่าแบบเราจะเอามือกด ตัวแข็งแข็งจริงๆนะครับ แข็งจริงๆตะปูสองดอกอย่างนี้นะครับ ตีแล้วก็ เดินเวียนรอบด้วยนะครับ ถ้ามีลวดหรืออะไรก็ รัดถ้าไม่มีตัวนี้นะครับมีตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี มือเปื้อนหมดครับ ทีนี้ก็มาใส่ด้านนี้ลงไปนะครับ ใส่ด้านนี้ลงไป ขอก็อยู่ส่วนนี้นะครับ ให้มันลงตัวแขกแหว่งตัวนี้ที่เขาจีดนะครับ มันก็จะไปล็อกของมันเลยนะครับ หรือหรือจะดูดูจุดนี้ก็ได้นะครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มันลงตัวนี้ ครับถ้ามันลงเราเอามือจับจับนี้มันจะจะจะตีขึ้นนะครับนี่ครับแสดงว่ามันเข้าเขี้ยวตัวนั้นแล้วนะครับ นี่ ทีนี้ก็มาใส่ ฝาประกับตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นะครับตรงล็อกตัวนี้นะครับ เข้าล็อกตัวนี้ นะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็มาใส่ตัวนี้ แต่ว่าจะให้ดี ลืมครับ จะให้ดีนะครับ เอามา พันเชือกก่อนครับ มือดำปีนะครับน้ำมัน เชือกตัวนี้ก็รัดเข้าไป มาใส่ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม ได้แล้วครับ ใส่แล้วต้องมาหมุนมัดจับก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดออกมานะครับ แล้วก็เอาเชือกขึ้นมาครับเอาเชือกขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราหมุนรอบแล้วนะครับเหลือมาเยอะ ขึ้นมาแล้วก็ปั่นนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนไปซ้ายมือ นะครับหมุนไปซ้ายมือ แล้วก็หมุนไปเลยครับ จริงๆมันใส่ตัวแหว่งนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ อันนี้ครับเอาเอาเอาเข้าอย่างนี้นะครับมันจะมีแขกอยู่นะครับ จะมีร่องนะครับเราเอาเข้า ตรงนี้ แล้วก็จับจับเวียนเลยครับเอามันหลุดอีกแล้ว จับกดๆนะครับเวียนซ้ายเลยนะครับ อันนี้มัน หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ เอาสี่รอบไปเลย นี่ครับ สี่รอบเยอะไปครับสี่รอบเยอะไปเอาคืน มันแน่นครับมันแน่นเดี๋ยวลานจะขาด อันนี้สามรอบครับสามรอบ ครับโอเคนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากใส่ลานนะครับลานดึงหนักดึงเบาตัวนี้ลานดึงเบานะครับมันใส่ยากมันลานใหญ่ตัวข้างบนนะครับ เวลาเราใส่ก็ใส่ไม่ได้ก็ทำอย่างนี้นะครับ ตะปูตีเขาเวียน เอาอะไรไปรัดคอก่อนนะครับแล้วก็มันจะลง มันจะลงไปง่ายแล้วบีบลงไปแล้วก็ปลดออกมานะครับทำคนเดียวก็ได้อย่างนี้นะครับ นี่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับพี่น้องที่ติดตามชม ทุกคนนะครับสวัสดีครับ